เอาแล้วนะครับผมนะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะผมนะ กับทีเด็ดเฮียต้นทีเด็ดวันละตัวนะครับผมนะ เออวันนี้เนี่ยผมก็มีตัวเด็ดเด็ดโดนโดนๆมาให้เพื่อนๆอีกแล้วนะผมนะวันละตัวเท่านั้นเองนะผมนะ วันนี้เนี่ยเราไปกันในลีกโคปาซูดาลิเมกาน่านะผมนะ เป็นการพบกันระหว่างโบตาโฟโกนะผมนะพบกับ เดเฟซานจัสติเซียนนะผมนะ คู่นี้เนี่ยแข่งขันกันเวลาตีห้านะผมตามเวลาบ้านเราหรือหรือง่ายๆคือบอลเกือบเช้าตีห้าหัวรุ่งนะประมาณนั้นนะผมนะ ราคาของคู่นี้เนี่ยเปิดตลาดมาตอนแรกอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมนะ ตอนนี้เนี่ยราคาขยับไปเป็นครึ่งควบลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนเราจะไปดูราคาเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่านะครับผมนะ เอ่อเจ้าบ้านโบตาโฟโกเนี่ยเอ่อนำทัพโดยกุนซือบรูโน่ลาสนะผมนะ ผลงานในรอบที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาฝ่าด่านชนะคลับกัวลานี่นะผมนะในสกอร์รวมสองประตูต่อหนึ่งนะส่วนสภาพความพร้อมนั่นน่ะเกมวันนี้พวกเขาจะไม่มีลาฟาเอลนะผมนะ แล้วก็ฟรานซิโกโซอาเลสนะผมนะและอีกคนหนึ่งคือเดอพอลล่านะผมนะที่มีอาการบาดเจ็บ หมดสิทธิ์ลงสนามทั้งสามรายเลยนะผมนะ ส่วนว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยคาดว่า ทางโบตาโฟโกเนี่ยน่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผมนะ โดยแดนกลางเนี่ยคาดว่าน่าจะวางวิตตอร์ชานะผมนะแล้วก็ เอดูอาโดนะผมนะและ ซอเอนะผมนะคอยปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกอย่างแชนเดอร์สันนะผมนะลงล่าตาข่ายในค่ำคืนนี้ครับผมนะ ส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยเดเฟนซ่านะผมนะ เอ่อตัวแทนจากอาร์เจนตินานะผมนะเอ่อ ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเขาฝ่าด่าน เอ่อเอเมเลตเอเมเลตนะผมนะมาด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อหนึ่งนะผมนะส่วนความพร้อมเนี่ย คาดว่าในในค่ำคืนนี้เนี่ยขาดเพียงกองหลังหลักอย่างนาซาเลโนนะผมนะ คอลอมโบนะผมนะที่บาดเจ็บหัวเข่าแค่รายเดียวเท่านั้นนะผมนะ ส่วนคาดว่าในค่ำคืนนี้เนี่ย น่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะโดยสามประสานแดนหน้าเนี่ยคาดว่าน่าจะวางยอนนี่นะผมนะแล้วก็เฟนันเดสและอีกคนหนึ่งคือโซลารี่ลงล่าตาข่ายในค่ำคืนนี้นะผมนะ โอเคนะผมนะเราไปดูฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมมันเลยนะครับผมนะ ทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันมาแค่สองนัดเท่านั้นนะเมื่อปี สองพันสิบเก้า นู่นเลย ซึ่งเป็นทางโบตาโฟโกชนะไปทั้งสองนัดนะผมนะ แต่นะผมนะฟอร์มการเจอกันเนี่ยเอามาคิดไม่ได้นะตอนนี้นะเราไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมมันเลยดีกว่านะผมนะ โบตาโฟโก้เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดย้อนหลังที่โบตาโฟโก้เล่นในบ้านเนี่ยนะโบตาโฟโก้ชนะไปสี่เสมอไปหนึ่ง ซึ่งนั่นบ่งบอกได้ว่าโบตาโฟโก้ณตอนนี้นะผมนะ ฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าโหดดิบเถื่อนมากนะผมนะ ถ้ามองย้อนหลังไปยี่สิบนัดเนี่ยโบตาโฟโก้ ไม่เคยแพ้ใครในบ้านมายี่สิบนัดแล้วนะผมนะ คือชนะไปสิบเจ็ดเสมอไปสามนะ ฟอร์มของโบตาโฟโก้เนี่ยการเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆนะผมนะ เราไปดูฟอร์มเหย้าเยือนของโบตาโฟโก้กันสักหน่อยนะครับผมนะ ฟอร์มเหย้าเยือนของโบตาโฟโก้เนี่ยโบตาโฟโก้ชนะไปสองนัดเสมอไปสามนัด ซึ่งนั่นบ่งบอกได้ว่าณตอนนี้โบตาโฟโก้ยังไม่เคยแพ้ให้กับใครมาก่อนนะครับผมนะ ถึงแม้ว่าจะชนะได้แค่สองนัดเองนะในห้านัดแต่อีกสามนัดจบแค่ที่เสมอนะ ในทั้งสามนัดเนี่ยจบไปในสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะผมนะไม่ ไม่เคยแพ้ใครและไม่เคยให้ใครมาทำประตูได้ในนัดที่เสมอนะผมนะ โอเคเราไปดูฟอร์มของทางทีมเยือนกันสักหน่อยนะ ฟอร์มของทางทีมเยือนเนี่ยเออจัสติเซียนะผมนะห้านัดย้อนหลังที่จัสติเซีย เออเล่นทีมเล่นเป็นเกมเยือนนะผมนะจัสติเซียจัสติเซียชนะไปสองนัด เสมอหนึ่งและแพ้สองนะผมนะซึ่งนั่นบ่งบอกได้ว่าฟอร์มการเยือนของจัสติเซียเนี่ย ก็ไม่ได้จะดูดีอะไรขนาดนั้นว่าอยู่ในระดับกลางๆนะผมนะ โอเคเราไปดูฟอร์มเหย้าเยือนห้านัดล่าสุดของจัสติเซียดีกว่านะผมนะ ห้านัดล่าสุดของจัสติเซียเนี่ยในการเล่นเหย้าเยือนนะจัสติเซียชนะมา สี่นัดแล้วก็แพ้แค่หนึ่งนัดนะครับผมนะ ซึ่งฟอร์มเหย้าเยือนของจัสติเซียเนี่ยค่อนข้างจะดุเด็ดเผ็ดร้อนกันเลยทีเดียวนะ โดยนะผมล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะสองนัดรวดนะครับผมนะโดยนัดล่าสุดในวันที่เก้าเดือนแปดที่ผ่านมานะจัสติเซียเปิดบ้านเจอกับ ขับสปอร์ตเอเมเลสนะผมนะ ซึ่งเป็นทางจัสติเซียชนะไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมนะ ส่วนในนัดก่อนหน้านั้นนะครับผมนะเป็นการเล่นในบ้านของทางขับสปอร์ตนะผมนะซึ่งเป็นทางจัสติเซียที่เป็นฝ่ายเยือนก็คว้าชัยไปในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะผมนะ ซึ่งฟอร์มเหย้าเยือนเนี่ยของห้านัดล่าสุดของจัสติเซียเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะผมนะชนะสี่ในห้านะฟอร์มถือว่าสดมากๆนะผมนะ โอเคคู่นี้ก่อนเราจะไปฟันธงเราไปดูราคากันก่อนนะผมนะ ราคาคู่นี้เนี่ยเปิดตลาดมาเราอิงจากเว็บเบสสามหกห้านะผมนะ ราคาเปิดตลาดมาตอนแรกอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะผมนะแต่มีบางเว็บให้อยู่แค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะผมนะ ตอนนี้ราคาขยับไปเป็นครึ่งควบลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ถ้าเล่นฝั่งเจ้าบ้านราคาเปิดตอนแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ตอนนี้ไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เล่นหนึ่งร้อยบาทได้แปดสิบห้าบาท ถ้าเล่นฝั่งทีมเยือนผมเปิดตลาดตอนแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ตอนนี้ไหลขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น้ำเต็มๆน้ำล้นๆกันเลยเล่นหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อย ถ้าดูจากการไหลของน้ำเนี่ย เอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะ โอเคเราไปดูราคาสูงต่ำกันสักนิดนะราคาสูงต่ำของคู่นี้อยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะผมนะ โอเคถ้าว่าเล่นสูงนะนะราคาเปิดตลาดตอนแรกจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ตอนนี้ไหลขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดเก้าสาม เล่นหนึ่งร้อยได้เก้าสิบสามบาทนะผมนะ ส่วนถ้าเล่นต่ำราคาเปิดตลาดตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ไหลลงมาเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะผมเล่นร้อยได้เก้าสิบสามบาทกันเก้าสิบสามบาทเหมือนกันนะผมนะ ซึ่งนั่นบ่งบอกได้ว่าคู่นี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะ ยิงกันค่อนข้างจะเยอะนะผมนะสกอร์อาจจะไปถึงสามลูกกันเลยทีเดียวนะ โอเคคู่นี้ผมขอฟันธงเลยแล้วกันนะ คู่นี้เนี่ย จะให้ต่อจะให้ลงมันค่อนข้างลำบากใจนะเพราะฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างดุเด็ดเผ็ดร้อนกันเลยนะผมนะ คู่นี้ผมขอฟันธงว่าให้ไปสูงนะผมนะ ให้ไปสูงโบตาโฟโก้ในราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะผมว่าคืนนี้มาแน่ๆนะสามเม็ดนะผมนะ ไม่ สองหนึ่ง ก็ สามศูนย์ นะผมนะ ผมว่ามาแน่ๆสามเม็ดนะผมนะคู่นี้เนี่ยรับทรัพย์ฟันธงกันไปเลยนะก็ผมนะ โอเคนะผมนะสำหรับทีเด็ดวันละตัวบายเฮียต้นวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะผมนะสวัสดีครับ